มีผู้หนึ่งก็คอมเมนต์มาว่าทางพ้นทุกข์เนี่ยอยู่ไกลเกินฝันของปุถุชนมากเพราะยังเสพกามอยู่ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นก็ทางพ้นทุกข์เนี่ย มันเป็นทางสำหรับผู้ที่เห็นทุกข์ ปุถุชนเนี่ยผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสตัณหา ความพอใจในกามมันมีอยู่ ก็ต้องเสพกาม ยังเห็นกามเป็นสุขเขาเรียกกามสุขาริการิโยคอยู่ในน้ำสีไฟยังไงก็ไม่ติดหรอก ไม้เปียกอยู่ใกล้น้ำสียังไงก็ไม่ติด ไม้แห้งอยู่ใกล้น้ำก็ยังพอสีได้บ้างแต่มันควรจะอยู่ไกลน้ำเพราะนั้นปุถุชนที่พวกเนี่ยหนาแน่นไปด้วยกิเลสนะพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์มันยังไม่เห็นทุกข์ จะเรียกมาบอกมันทุกข์นะพระอริยะจะไปชวนพระพุทธเจ้าไปชวนว่านั่นมันทุกข์นะไม่สนใจนะ เพราะมันเห็นเป็นสุขมีความเห็นคนละอย่างนะ เพราะนั้นทางที่จะพ้นทุกข์มันจะไปอยากพ้นทำอะไรอ่ะ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์พอใจในกามมันมีอยู่มันเห็นเป็นสุขกามสุขาริกานุโยค เหมือนมันเห็นเป็นสุขมันก็จะไปอยากพ้นทุกข์ทำไมเพราะว่า เมื่ออยากแล้วมันเป็นทุกข์ใช่ไหมเมื่อได้เสพแล้วมันก็มีความสุข นี่พูดถึงปุถุชนนะ แต่เมื่อปุถุชนนั้นเนี่ยได้เวียนตายเวียนเกิดมามากๆเนี่ยมันก็จะเห็นว่าถ้าเสพมากๆมันก็เป็นทุกข์ แต่มันก็ยังละกามไม่ได้เมื่อเสพมากๆไปเป็นทุกข์มันก็ผ่อนคลายลงซะบ้างก็ เบาๆการเสพลงบ้างเหมือนกินข้าวอิ่มอ่ะ อิ่มพอดีมันก็มีความสุข ถ้าตามกิเลสมากๆมันก็ยังมีความสุขอยู่ถ้าตามจนเกินกำลังมันก็มีความทุกข์แล้วมันอิ่มมากเกินไปอ่ะ วิธีการนั้นเขายังละการอยากกินไม่ได้อ่ะ เพียงแต่ว่าต้องพักต้องเบาการกินลงควบคุมตัวเอง อย่ากินตามกิเลสให้มันมากนักแต่ก็ยังกินอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะทุกข์ต่อเมื่อมันมีส่วนเกินกับส่วนขาดสองส่วนนะ ส่วนสุดอัตตากิลมัฏฐานุโยคกามสุขาริกานุโยคเนี่ยส่วนสุด สองส่วนเป็นทางเลว แต่เขาถ้ายังเขายังไม่เห็นที่สุดทุกข์แล้ว เขายังเห็นเป็นสุขอยู่เขายังเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเราไม่ต้องไปบ่อยเขาพ้นทุกข์หรอก เพราะว่าเขาได้กินแล้วเขามีความสุข แต่เมื่อเขากินมากๆจนเกินกำลังเขาถึงจะเห็นทุกข์ ถ้าลดหย่อนลงมาหน่อยนี่ยังไม่ปรารถนาทางพ้นทุกข์มันก็ไม่ทุกข์ ลดหย่อนลงอย่าไปเสพมากนะมันก็ไม่ทุกข์ ต่อเมื่อเราไม่เห็นว่าอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันเป็นทุกข์คือเกิดตายเกิดตายมากๆแล้ว คนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยบางทีมันยังไม่ค่อยเห็นทุกข์หรอก แต่เมื่อมันแก่แล้วหูตาฝ้าฟางสังขารร่างกายมันไม่เป็นอย่างที่หมายแล้วนะมันถึงเริ่มเห็นทุกข์แล้วมันต้องใช้อาศัยเวลาไง ก็นี่ถึงจะได้บอกมาหาทางพ้นทุกข์ แต่ก็จะมาหาตอนนั้นก็กำลังที่จะปฏิบัติต่อสู้มันก็ไม่ค่อยจะไหวแล้ว คนแก่กิเลสที่สั่งสมมามันก็มากเกินไปแล้ว เป็นนั้นเราจะไปรอให้เข้าวัดรอปฏิบัติธรรมตอนแก่เนี่ย เหมือนคนทั่วไปตามประเพณีนิยม บางคนแก่แล้วก็ยังไม่ยอมเข้าวัด ก็แสวงหาผู้บริโภคกามย่อมแสวงหากามยิ่งยิ่งขึ้นไป นะบริโภคหยาบไม่ได้ก็บริโภคละเอียดพออายุเยอะๆเข้าแล้ว เหมือนเรากินอาหารมากๆตามกำลังไม่ได้เหมือนสมัยหนุ่มๆแล้วแบบมุมมามแล้วพอคนแก่ๆนะก็กินอาหารละเอียดเข้าไป คุณภาพดีหรือว่า สิ่งที่ต้องการที่ร่างกายสังขารแก่ๆเพราะมันยังไม่ได้ตัดกิเลสนะ มันก็หลงไหลอยู่ในกามนั้น แต่เมื่อมาเห็นทุกข์ในการเกิด แก่เจ็บตายเมื่อไหร่แล้วก็ ต้องการที่อยากจะพ้นทุกข์แล้วมีพระพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น ถึงจะฟังและปฏิบัติตามแนวทางนั้นค่อยๆทำมันก็ค่อยๆเอาออกเพราะฉะนั้นปุถุชน จะหาทางพ้นทุกข์เนี่ยมันก็คงจะยากละ เพราะมันติดอยู่ในสุขในการทางกาม มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ